เต็มแล้วบอกไปดิ
ก็ว่างสองอะครับ
อ่ะขยับขยับ
เบดมัดขยับหน่อย
ขยับขยับ
มันเป็นเพราะไอ้เบดมัดสไลด์สักสองสามที
ขยับ หลับไปแล้ว <laughs> โอเคครับขยับแล้ว
ต้องสไลด์ไป
อ้าว
มีไหมเนี่ยว่างสอง
<laughs> จะขยับไปออกนอกวงเฉยเลย
ไปครับไป แต่ไม่รู้ทันย้ายเปล่า
อะไรของเขาวะเนี่ย
ยายได้เข้าเกมอีกแล้วนะ
ก็ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
จำไว้เบดมาแต่ถ้าเกิดมันสไลด์เข้าวงแล้ววงมันบอสไม่ยอมเกิดอ่ะคือมึงต้องสไลด์เข้าออกไหม
เป็นไม่ลงตัวเด็กเหรอพี่
จิมมี่ไม่ต้องไปรับชื่อโม่เนี่ย
ลงดิ
ไม่ลงอ่ะ
ก็รอคนแบกอยู่เนี่ย
อ๋อก็พี่บอสไงแบกอยู่
เอ้าก็ไม่มีใครบอกอ่ะ
เต้มันหลุดแล้ว
เบียร์ก็แบกอยู่
ผมก็
เดี๋ยว
ใช่
แบกอยู่นะ
ต่อมาเลยพี่
ดูหน้า
ผมก็แบกอยู่
เดี๋ยวช่วยอีกทีนึง
ก็ไม่มีใครบอกกูอ่ะ
บอกอยู่นี่ไง
อ๋อแบกแล้วใช่ไหมโอเคงั้นผมกดออกเลยแล้วกัน
โอเคพี่โชคดีพี่
ก็เอาให้จบก่อนได้ปะล่ะ
โอ้เนี่ยเป็นน้องน้องกดออกอะเนี่ยจริงๆพี่
รีบจัด
<laughs> อะไรกูตีไว้เลือดเหลือนิดเดียวยังตีไม่ไม่พังอีก
ไม่ skill เต่ามันทุบพื้นมันแรงที่ที่สามไง
อ๋อ
อืม เต่าไม่มีความแรงที่อะไรนะกายภาพนะเหมือนจะแรงนะสู้สายเวทไม่ได้
ได้หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหมือนว่าต่างเขาว่าพีพีเนี่ย
ใช่เหมือนไวพีพีอย่างเดียว
รับหน่อยจ้ากิวเดียวกันไอ้เธอ
คำพูดนี้เหมือนเรียนมากับอาจารย์ซาน่า
อาจารย์ซาวน่า
อาจารย์สานะ
เฮ้ยมันต้องฝัดด้วยไอ้มินาซาน่ามันต้อง
ใครวะ
มันฝัดรัวๆใครรับมึงล่ะไม่มีหรอก
ฝัดก่อน
อืมไม่เคยเจอตี้อื่นนะเจอแต่ข้ามากับพระกับขนมปัง สองตี้นะ
จ้า
เจ้าสองนะครับ
ตายอีกแล้วจ้า
นี่นาซาน่ามันจะรู้ว่ามันโดนแขวะอยู่
น่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วนะ
รู้
ทำไมไม่เอาลองเอาตัวหัวคิวไปแบบว่าคิวเดียวกันจ้าครับหน่อยจ้า มันน่าจะทากว่ากันนะ
ขายถูกๆหน่อยจ้ากินเดียวกันจ้า
มินาซาน่านี่แพ้เป็นคนบูลลี่คนแรกอะ
ก็ผมเจอกับตัวเองผมก็อยากเหมือนกันเลยว่ากูขายของราคาอีกอย่างนึงมันมันเปลี่ยนไปอยู่อีกเรทนึงเลย
ผมขายของราคาห้าพันเลยราคาห้าร้อย
เออนั่นแหละสุดตีนมากเลย
ลดให้หน่อยได้ไหมหัวกิ้วสุดหล่อ
ก็มันใช้คำพูดดูดีนะ
ไม่แพทรู้ไงว่าตัวเองไม่หล่อเลยไม่ลดแม่งมึงกดมึงตอแหลอะไรเงี้ย
ใช่แน่นอน หำกูเล็กกูไม่กูใจตุ๊ดอยู่แล้วหำเล็กๆอย่างเงี้ยกูไม่ได้ใจกล้าเป็นคนอื่น
ถ้าเป็น เบน เอฟ นี่บอกกูให้ฟรีเลย
อะไรกูไม่มีตังค์
มินาซาน่ามีผัวแล้วแต่เบนมันไม่เอาหรอก
กูมีคนดีขึ้นมาไงไม่รู้พาเขาลงมีแต่คน
เอามันเป็นผู้หญิง
เป็น
ด่าส่วนมาก
เป็นผู้หญิงเหอะ
ใช่เหรอ นี่ถ่ายอย่างเงี้ย
อืมไม่ค้าไง
มันมันมีผัวแล้วนะมันก็ผัวคนเนี้ย
คนหล่อไงคนหล่อ
กูลองมากแล้วก็ถามนี่ใครครับ
ได้ดิได้ดิกูกูไม่มีตัวชื่อหีสะบัดอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ยเมื่อเมื่อคืนอะ เมื่อคืนไอ้จ่าอะไรนะ
ไอสัตว์มาบูลลี่กูอีกแล้ว
จ่าดุอะไรที่อะไรที่จดหมายส่ง
ดีลงได้ใช่ไหมเนี่ย
พอพอมันบุกเรามามันมันพิมพ์อะไรรู้ไหม
เราวิ่งกันเป็นแถวเลย
อืม
มันพิมพ์ว่าขอบใจจ้าที่รับอ่ะ พี่ก็เลยพิมพ์บอกขอบใจพ่อง
เฮ้ย โหดจังอะ
มันกวนมันกวน
ก็ทำไมโหดจังอะครับ
มันกวน <laughs> มันไส้อย่างนี้ ขอบใจจ้าที่รับมันบุกไง
ผมตีเสาไว้แหละ
มันบุก
กูรับอย่างเดียวแต่กูไม่พาลงนะบ๊ายบาย
ว่า ขอบใจ
โอ้เจ็บ บิวอัพเลยไหม
ขอบใจไง เอ้ยคนนู้นอะมายังไง
แล้วเมย์อยู่ใน
ใครอะใครไม่มาใครไม่มา
ไก่แรงๆ
จิมิไม่มาว่ะ จิมิมันหนัก
ขอไปด้วยดิ
อ้าว หลุดมาจากมือผัวแล้วเหรอ
เปล่าเมื่อกี้แม่มา
อ๋อ
ขอน้องมาก็ได้
น้องชื่ออะไรอ่ะ
โซโล
สลิมครับ
โซโล
สลิม สลิม
ลง
เออน่าเปลี่ยนชื่อว่ะ
ลงวันนี้ก็หายไปสามวันอะอยู่เนี่ย
ก็เปลี่ยนชื่อเป็นหีสะบัดอะครับ
อย่าชื่อนั้นกูมาล้อเล่นกับกู กูไม่เคยเอาเข้าตีใครอีกเลย ไม่เคยไม่เคยเอาตีใครอีกเลยอะ
โคตรที่อยากอะไรจำได้
ก็ไม่กล้าหาที่ตัวนั้น
มันยังไม่มีรีชื่อเลย รออยู่
กูรออยู่
ก็ไอ้เหี้ยนั่น
มาใครครับหีสะบัด
บริจาคครับบริจาค
ใครหีสะบัดครับ
ไอ้เหี้ยนั่นมันมันตั้งไว้อะ ไอ้ไอ้คนที่บอกเลยผมไปติดถ้ำอ่ะ โอ้ยยังจังไรอ่ะเป็นตาบาป
บอกผมเองครับนี่ชิบหายเลยอ่ะ
ก็ก็ขอมาแบบเงียบๆอะครับ
ก็เราก็ไม่รู้ไงว่าตัวใครเออเราก็ต้องถามดิหีสะบัดใครครับ
ถามพี่อะไรทุกวัน
เต็มปาก
ก็หัดจำบ้างเถอะ
ก็ถามแบบเต็มปากเต็มคำอะครับหีสะบัดใครครับโอ้โหเสียงก็ดังเลย
ตะโกนทำพี่อะไรเขาไม่รู้
กลัวคนไม่รู้ไง
สะบัด
ใครหีสะบัด
อ่าพี่ยุ้ยขอมาพี่
กลัวเขาไม่รู้อ่ะ
แนวไหนอ่ะ
เอาหกเจ็ด
แนวสอง
ช้าหมดอดแดกนะครับบอกก่อน
ไปหาเกาะแถวนั้นดีกว่าวะ
พอแล้วพอแล้ว
มาเลยพี่เดี๋ยวน้องรับเองมาเลย
น่ารักที่สุดเลย
นั่นนะต้องเตรียมก่อน
น่ารักที่สุดเลย
ร้ายกาจนักนะ
น้องนนท์ไงน้องนนท์
ก็แทงแรงไม่หมดไวยังเอาวันเนี้ยฮะไหนน้องบอกเคล็ดลับมาดิ
ก็เกาะทุกตีอ่ะ
เกาะทุกตี
เกาะทุกตีไม่ไม่แบกเลย
ทุกตีไม่แบกเลยครับมันก็เลยหมดไว
ไหนลองบอกเคล็ดลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จดิ
ก็เคล็ดลับก็คือว่า โดมัสจะ ชิงสองตีสองที่ครับ
บอกสองวันแล้วนะที่กูคิด
พี่ขอเกาะไปตัวหนึ่งนะโอเคครับพี่เดี๋ยวพี่เกาะอีกติ้งด้วย
ได้ยังนะ
ยังยังไม่ได้ไอ้จะตายแล้ว
ไอ้
ไอ้ตายแล้ว
ไอ้จะตายแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
เสียงมึงนี่ไม่เข้ากับสรีระมึงเลยนะ
กู้เรือมัน
เดี๋ยวว่ากู กูขอแลดนิดนึง
ขอแรดนิดนึงโอ้ตัวผู้แม่งเยอะแรดเยอะๆเลย
อยู่ในดงผู้นี่มึงแรดเลยนะ
เรื่องปกติมึงไม่รู้หรอ
เห็นไอเต้ปะ
น่าจะรู้ดีที่สุด
เต้พูดอะไรไม่ได้
อะไรมึงพี่
อะไรนะ แบงค์ว่าอะไรนะ
ยืนก่อนห้อง
เงียบทำไม
มันเป็นช่วง dead air ช่วงกำลังคิดมุกอยู่แป๊บนึงเด็
ไม่ไม่กูดาวอยู่กูดาวอยู่
กูคิดมุกแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้เหี้ย
กูดาวมันเหนียวเฮ้ย
อย่าลืมกด amulet นะจะได้ cooldown ไว
ๆโอ้ยิงหมดเลยคิวแรงๆรับหน่อยครับ
เองชื่อหน่อยเหรอ
ชื่อนิดครับ
นิดหน่อย
ถ้าจะได้ไงถ้างั้นจะได้ไม่ต้องรับไง
ก็ชื่อนิดนะครับไม่ได้ชื่อหน่อย
รอรับคนชื่อหน่อยอย่างเดียวอ๋อ
สลิมนะ
สลิม
รอรับผลสะบัดอย่างเดียวพอพี่
ถ้าพ้นตัวนี้ไปก็อีกสองตัวแล้วกูไปลงรอแล้วแล้วกูจะเข้าตี้กูแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก
ๆก็เน็ตกิวมันขึ้นชื่ออยู่เฮ้ยสะบัดออนว่ะ
ผมไปลองถามหรอกแค่แค่ออนนะได้
วิธีแก้วิธีเดียวเพิ่มเพื่อนไม่ได้จบ
ขยะสังคมนี่ตัวใคร
มึงไม่ใช่เหรอ
บิ๊กตัวบิ๊กแต่คนที่เล่นก็ไอเสียงหวานๆนั่นน่ะ
อ้อย
กินน้ำเชื่อม
เสียงอ้อยอะไร
เสียงแรดๆอ่ะ
มันเตรียมควิดแล้วนะเห็นไหม
มึงแรดผิดที่แล้วป้าเอ้ย
ป้าเอ้ย
นี่แหละ
เนเฟอร์ว่ะ
เดี๋ยวถามแค่นั้นนะมึงดูจากไอ้แบงค์มาได้ไงเนี่ย
แบงค์กูเรียบร้อยมากเลยนะ
แบงค์บอกกูกูเล่นโทรศัพท์อยู่แป๊บนึงใจเย็นมึงจะทำอะไรก็ทำไปก่อนเลยบอสตัวเนี้ยมึงอาจจะต้องปกป้องนิดนึงนะมันบางมาก
อะไรนะ
ตัวเนี้ยมันบางมากอุ้ยน้ำเกือบโดนโอ้โหแม่งธนูทีเดียวดูดิฮัลโหล
ตาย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 
ปึ้ง
ตายจริงด้วย
แดกตดกูไปซะ
ยิงไม่เข้าคนที่ซ่อมอาวุธในดันหน่อยเด็
ชัวร์ไปโจกไปแล้ว
ไม่มี
เนี่ย
จะตายแล้วพี่ยุ้ยยิง
โอ้
ทีเดียวนะ
ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้เหรอ
นั่นน่ะเออนั่นแหละตีไปตีไป
เอาแพท
เย่ตายละ
เต็มเหรอ
เหลือให้พี่เมย์แพทเหลือให้พี่เมย์แพทเหลือให้พี่เมย์
บอสเต็มเหรอ
ใจเย็นๆกูกำลังลดเลือดให้อยู่
สวยพี่สวย
ที่ผมมาว่างนะ
พรุ่งนี้ก็ตายกูลดเลือดให้อยู่แป๊บนึง
เดเลเทอร์
ว้าโอ้ <laughs> วิ่งหนีติดมิดไปแล้ว <laughs> โอนโอน
โอ้ยแตก
เฮ้ยโดน
เป็นอะไรที่แหลกมากอ่ะ
เนเฟอร์พี่เมย์ตีเนเฟอร์เลยพี่เมย์
ถ้ามึงให้กูตีเนเฟอร์นะพรุ่งนี้ก็ยังไม่ตาย
โอ้
อีไอที่ใหม่นี่มันก็ใช้ร้อยห้าสิบลูกเหมือนกันใช่ป่ะ
สี่ร้อย
ร้อยห้าสิบลูกเองเหรอทำไมน้อยจังวะ
สี่ร้อยลูก
สี่ร้อยลูกเลยเหรอ
ดูดูเสียงเสียงเสียงแม่งหายแรดแล้ว สี่ร้อยลูกเลยเหรอ
สี่ร้อยลูกเลยเหรอ
งานเต็มยังอ่ะไปด้วยดิ
เต็มแล้วครับ
เต็มไปยัง
ก็เป็นสองสล็อตอ่ะ
บอกสล็อต
เบนสองสล็อต
มีจอเดียวพี่
พี่มึงโยนนะพี่
นี่มันถูกใจเจ็บนี่หว่า
ได้
เยี่ยมเวดีโอล่วงใส่
ตัวนี้ตัวพี่ยุ้ยเหรอมานะครับอ่ะ
ใช่
แป๊บนึง
คนแบกเยอะอะ
โอ้ย
ชนทะลุกระทะยังมา
ชนทะลุกระทะ
โหดปะล่ะ
เบนเบนได้ยังเบนได้
ยังยังยัง
มึงจะวิ่งไปไหนล่ะท่าน โอ้โห ทารอนครึ่งหลอด
ได้ยังได้
ได้แล้วครับ
เหลือเหลือเสาไว้ผมสักเสานะขอยิงแล้วหน่อยตัวไหนวะเนี่ย
ทันรูดอ่ะ
ใช่ใช่จะเอาการเดียนมาชน
ได้ยัง
เอ้ย
ไปแล้ว
แอสซัสซิน
ใช่ไหม
ฮะ
แพทมันอยู่ไหน
เลย
ข้างใต้ นี่นี่เกิดขึ้นมาแล้วอ่าก็ลงมาแล้ว
ขี้เกียจลง
กูชอบมันวิ่งมันวิ่งมันมากเลยแป๊บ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 
ไปบุกให้คน
ตีนะให้กูวิ่งจริงดิ
ได้ยัง
ดังละ
ยัง
เบนได้ยัง
บอสกูวาร์ปได้ <laughs> กูวาร์ปได้ กลับรัวๆเลย
ระบุกัน
มีเบดเมลด้วยไหม
เบดเมลเบดเมลไม่จำเป็นพี่ต้องออกทวินเบดกับดาบทองจบเลย
ออกโลกคนจนเถอะ
บินวอล์กด้วย
ในโลกแห่งความเป็นจริงทีมตรงข้ามเขาออกเมลปักหวัดฟ้ารอ เห็นแม่งเดินมาแล้วกำลังจะตีเปิดเบดเมลไอ้ที่ตายเอง
ดาบทองกู
ดาบทองล่วง
เลยอะ
เพื่ออะไรวะ
เอาดาบทองไปแจกไง
ต้องแจกพี่แบก
อันนี้คือคิดคิดเยอะไปใช่ไหม
ก็คิดเยอะไงคิดแบบเกมหนักทำไงได้เปรียบไงออกคาถาฟ้าเลยชิ้นแรก
บอยเสาพี่
ชอบตอนมันกระโดดว่ะมันเท่ดีนะตอนมันกระโดด
จะจบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตีนน
แอนทักปุ๊บหยุดเลยมันตกมาตั้งนาน มันตกมาตั้งนานแอนแอนทักได้ไรก็ผลหยุดทุกที
เป็นคนที่นำนำพามาซื้อความแห้งแล้ง
แห้งแล้ง
มึงแห้งแล้งแบบไหนวะ
โดยเบียงแห้งแล้งเลย
ทำไมไม่มีใครขอเขาไปเนี่ยเขาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นานแล้วเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวอยู่ที่นน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมขอไปเป็นเหลือว่างหนึ่งแล้วเนี่ย
ว่างสามยังไม่มีใครมาเลยคิดดูดิไข่วะเนี่ยยาหยีชิคเก้น
อะไรนะ
ยาหยียาหยีชิคเก้น
ใช่ปะสรุปใช่ไหม
ดูแม่งอ่านดิ
ตัดกอไก่ทิ้งไปเลย
ก็นี่เนี่ยไอโซโลเนี่ย โอ้โห
หลังจากเมียน้อยบอสไปทุกคนก็เริ่มไม่เฮฮากันเลย ใช่ลงตีเพื่อชีวิต
ตีเพื่อชีวิต
เฮ้ยได้เหรอ
ได้แล้วพี่
รอใครอ่ะ
ก็รอคนข้างหลังคนนี้
นี่ได้ยัง
ได้แล้ว
ตีเลยพี่
ไอ้ตังรอ
อย่าอย่ารอก่อน อย่าทำแบบนั้นใจเย็นกำลังมาถึง เฮ้ย
ได้แล้วพี่บอย
มีเสาน่ะเสาน่ะตีไหม
เสาเสาตีไม่ไหว
ตีเลยพี่เมย์
ไม่วางแอร์เบียร์
ยังไงก็ตายพี่วางไม่วาง
ยังไงก็ตาย ตีเราเหรอ
แล้วพอแล้วพี่วงเดียวยังไงก็ตายอยู่แล้วผมอะตายไม่ใช่มันตาย เอาแล้วไปไหนนะ
แล้วมึงแอบทำไมอะนะโอ้ตาย
นึกว่าเหยียบวงแล้ว
ทายทำอะไรทาย
ลงดันแปดสิบนี่
อย่าไปแบกเลยไลเนอร์โอเค
ไอ้ไฮโดรเจนนี่ใครวะ
พี่วุฒิไง วี หก อ่ะ
อ๋อ
ไงหนุ่มเต้สรุปเขาก็มาคุยกับเองดีแล้วเหรอเต้
อืมมั้งเขาบอก
ได้แล้ว
เขาเกลียดซาตาน
เกลียด
เกลียดเกลียด
พี่วุฒิไหนวุฒิไหนไอโซลิสตัวเนี้ย
ไอ้แก่นะ
โอ้โหจริง
วุฒิไอ้วุฒิข้างล่างหรือว่าไอ้วุฒินู้น
ก็มันเรียกพี่วุฒิก็น่าจะเป็นคนนั้นแหละ
มันมีหลายวุฒิด้วย
ไอ้วุฒิข้างล่างมันคงไม่ใช่พี่หรอก
ไอ้ไฮโดรเจนเนี่ยนะไม่ใช่มัน วี หก
เล่น วี หก ไง
กระแทก วี เจ็ด แล้วไม่ใช่แหละ
วี เจ็ด เหรอ
วี เจ็ด แล้วไปบุกเขาเห็นบอกว่ามีการให้ตีหุ่นด้วยนะไม่ต้องตีตัวหลัก
มากูไม่ตีทั้งหุ่นไม่ตีทั้งตัวหลักกูตีมอนที่มึงกำลังตีอยู่อะ
ไม่ชอบเลยครับ
หุ่นสาม
ก็สลิมอะครับ
ไอคนทำสี่สิบห้าตัวเงียบจังวะ
เฮ้ยมันเหลือเจ็ดตัวแล้ว
เฮ้ยสี่สิบห้าตัวไปไหนวะ
เฮ้ยขยับมีคนมานี่หว่า
อ๋อมันไม่อยู่เด็กดอกมันไปไหนวะไฟดับมั้ง
อ๋อพรุ่งพรุ่งนี้กิจวันสุดท้ายนี่หว่าเติมเงิน
ตอนแรกผมกะจะเติมผมเปลี่ยนใจแล้ว
ผมว่าการจะเติมผมเปลี่ยนใจ
เหมือนกันกะจะเติมแต่
มันไม่มีอะไรให้ดึง
เผื่อปลดล็อกเราได้ไปเที่ยวกัน
อืมใช้คำว่าเรามันก็ดีเกินไปผมคนเดียว
ก็เรามีนัดกันไม่ใช่หรือ
ตอนแรกมีแล้วเสร็จแล้วก็ล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกเรานัดพฤษภาตัวต่อไปเออตาสร้างเลยชื่อว่าอะไรดีวะ
ก็นี่อ่ะก็อตซิเดียวไงพิมจะตั้งไง ต้องตั้งแล้วแหละ
ลิเดลก็อต
User left your channel.
ก็อตลิเดลก็ได้ปะ
ก็อตลิเดลไปเลยฉายาแล้วนี่
ใช่ฉายากูก็อตลิเดลอาซิม่วง
ทีนี้ยังได้อยู่
ได้ไม่ไม่เต็มนะฮะ
มามายังทัน
นกตุ้มๆไปเลย
บอสไม่ยืนงงเลยเว้ยเฮ้ยโดนกระโดดล่อ
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยก๊อตลิเดียวบังเกิด <laughs> ใครก็เดากูเขากิวที <laughs> วันนี้กูจะได้ ห้าพันหกร้อยสามสิบ เพชร น้องค้อนกูลุย ต้องหาแฟร์ให้ตัวค้อนใส่อีกปะโถเอ้ย
ยาย
เดี๋ยวต่อตัวต่อไปจะชื่อซาตานแล้วกัน
ทีมผิดกลายเป็นซานต้า
ซานต้าซานต้าลิเดล
ซานต้าลิเดลใส่ชุดแดง
ไอ้เหี้ยดีนะไม่ซานต้าลูเซียไอ้ตัดมาเป็นเพลงเลย
เดโนตหัวกิวกิวออฟใจดี
ยังไงนะ
กิวหนูโสดค่ะ ชื่อกิวเลียว
ดูที่ไหน
สำหรับคนไม่มีกิวเวลากดยูขึ้นมา
อ๋อ
นี่เทคแคร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเทคแคร์ซากุระ
เดี๋ยวนะ
บัฟกิวเป็นที่หนึ่งแน่นอนไม่เป็นรองใคร
คนเดียวนะ
กดด้วยเนี่ย
แล้วก็กิวสโตเกอร์เข้าได้ทุกเวลมี buff ให้ใช้ ชิวๆไม่วุ่นวายจ้ากิวเน่า ขอเข้ากิวบอกชื่อตัวละครหลักมาด้วย ไอ้เหี้ยตอนนั้นมันสมัยของสงครามโลกด้วยว่ะเซเลบริตี้ buff บ้านมีครบ กิจกรรมทุกอาทิตย์ ไอ้ว่ามายังรับเพื่อนใหม่จ้า buff ครบ
สลิปปิ้งงดรับคน
<laughs> งดรับคนเออมีช่วงหนึ่งงดรับคน <laughs> ไงสลิปปิ้งรับหมด มีปัญหาค่อยว่ากันอีกที
ก็ตอนลงรอบเดียวกินครบอะคนในกิวขอไม่ได้แล้วอะสองร้อยไอดีไง
สองร้อยดีเออมันได้แค่สองร้อยเอ้ยไม่ถึงสองร้อยร้อยกว่าไอดี
คนหนึ่งกี่ไอดีอะ
คนหนึ่งก็สามสี่ไอดีแล้วอะ
กูกูไอดีเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะยกเว้นตอนที่อุ่มมันยังเล่นอยู่
กูก็ไอดีเดียวกดลิดเดียวได้เข้ามาแล้ว <laughs> ชื่อแม่งทุเรศว่ะ
หนอแม่งขอตีเองรับเองนี่ว่ะ
ขอกิวเองรับเอง
เฮ้ยแพทมึงตั้งตัวนี้ให้กูด้วยดิ
ตั้งตัวไหน
วิปเปอร์อะ
ไม่เอาเดี๋ยวมึงรับผู้หญิงเข้ามาเยอะเกินตังค์เริ่มโวยวายแล้ว
โธ่
เดี๋ยวกูจะไปทอดยศมึงด้วย
โธ่
เอ้าทำไมอยู่ข้างนอก
ไว้ทำไม
ไม่มึงรับมาแล้ว
มันชอบดัก
สักพักหนึ่งมันก็เลิกเล่นแล้วไม่ออกกิวให้
ก็เตะออกไง
ไปรู้มาตัวไหน